นี่ อู้ย่างหนาเลย เอ้า ต้นลงใส่แหละ สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยาย เข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ นี่เก็บหูหนูดอกใหญ่ๆนี่ โอ้ยแจ้งแล้วก็ มืดอยู่เนาะ ช่วงนี้อากาศหนาวมันสิแจ้ง เก้าโมงกว่าเลย เก้าโมงก็ยังมืดอยู่เนาะค่ะพ่อพี่น้อง เห็ดหูหนู จ้า นี่เอาไว้ซะก่อนเก็บดอกใหญ่มันก็พอ เก็บมาตาฝรั่ง <laughs> ปลายไม้แดงจึ่งครึ่งอยู่นะ ฝนตกแล้วเห็ดหูหนูก็ออก ช่วงใดลมแรงเห็ดหูหนูก็แห้ง ช่วงนี้ฝนตกหลาย บางหม้องน้ำก็ท่วมเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ขอนไม้ชุ่มชื้นเห็ดก็ออกหลาย เห็ดหูหนูเห็ดนางรม แต่เห็ดนางรมก็เริ่มเฒ่าหลายแล้ว ออกแต่โดนแล้วเบิ่งทรง มาเก็บมาตาฝรั่งเฮา ยังอ่อนๆอยู่น่ะเห็นบ่น่ะ
Yeah, had a lot of rain, I think. Which
เก็บแต่ดอกใหญ่ๆเนี่ยดอกน้อยหลาย ดอกน้อยก็จงไว้มันใหญ่ เห็นนะ อันนี้มึงเนี่ยมันยังน้อยอยู่เนาะพ่อพี่น้องก็สิเป็นสีนี่ ไว้ซะก่อน เนาะ เก็บเห็ดหูหนูดอกน้อยๆงามๆกันนะ นี่ ยังอ่อนๆเลยเนี่ยโอ้ยงามๆนี่ เห็นบ่ พ่อแม่พี่น้อง นั่นทางนี้ก็เลย แดงจึงกึ่ง ถึงมาใหม่อยู่เนี่ย <laughs> ดอกกำลังงามๆ
It's solid, yeah.
เดี๋ยว
Hard.
อือฮึ มันยัง หนุ่มอยู่ยังบ่ทันเฒ่ามันก็ แข็งแล้วเนาะ
Nice one.
อืมเห็นบ่สีน้ำตาลจังซี่นะ
Maybe shelter from the rain.
อือฮึ
That's good.
มาเก็บทางนี้เฮา เก็บทางนี้เดือดดอกใหญ่ๆตาฝรั่ง
Let them dry up.
เนี่ย
You got there.
ไปก็หกเนาะพ่อพี่น้อง เข้าใกล้ก็บ่ได้ เบิ่งไกลๆเอาเนาะ โอเคอีนะ ทางนี้ก็มีอีก ตรงนี้ขึ้น <laughs> แดงดอกน้อยๆแม่นเบิดเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ตามมือเก็บเห็ดทำมา มือเก็บเห็ดต้นไม้กอไว้อยู่ <laughs> เนี่ย See, big only big one. เนี่ยเนี่ย อ่าเก็บทางนี้อีก
Hello, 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 hello.
เนี่ยดอกนี้ดอกน้อยเอาไว้อืม นั่น เก็บเก็บนั่นดอกว่าไง หูบักใหญ่นี่ ดึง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 นี่ มาจากฝรั่งนะเออหูบักใหญ่น่ะ
This one? Yeah, too small.
อยู่สูง ไอ้เนี่ยตาฝรั่งสูงจักหน่อย
That was just got.
ไอ้นะ ผู้ให้ นี่ อู้ย่างหนาเลย เอ้า ต้นลงใส่แหละ ไม่ก็นั่งหนาทั้งตายาย <laughs> โอ้ยข้าเล่งใส่ตั้งแต่เห็ดไหล เอ้า มีสนน้ำฝุ่นแดงจึงคืนกันน่ะเห็นบ่น่ะ เดี๋ยวยายเข้าไป เนี่ย งมมาทางนี้ก่อน เอ๊ะ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูเห็ดหูหนู ดอกบ่ใหญ่ดอกน้อยๆแต่ว่าก็อ่อนๆค่ะพ่อพี่น้อง เก็บนี่ละเด้อ นี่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  เดี๋ยวมา เต็มงาใหม่อยู่นี่ก็เก็บละค่ะเดี๋ยวเห็นแล้วก็เลย จงไว้อะไรล่ะคะ งมมาทางนั้น <laughs> เออบ่เห็นเหรองมเอา เอางมเอาข้างนี้ ต่อเนาะค่ะพ่อพี่น้อง อืม โอ้ นี่ เขามาได้แล้ว บุป่าหมุนดงเข้ามา ต่ออีก โอ้ย ขบใจมักนี่ หมุนเข้ามาได้นี่ มักอีหลี มักเก็บเห็ด <laughs> อืม อืม ของไงตั้งกุดโอ้ นี่อุ้ย โอ้ยมันป่าดู สุดท้ายก็คือเก่าเด้อค่ะพ่อพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ชมแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ตุ้น ยู เค สี่สองแปดเก้าให้ยายในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ